เย้ย่างเข้าเมษาแล้วเป็นเดือนที่สดใสเป็นเดือนซัมเมอร์แบบเต็มตัวแล้วนะคะทุกคนแล้วก็วันหยุดเยอะวันหยุดยาวใครมี plan ไปไหนกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนมีทริปไปต่างจังหวัดบ้างไปทะเลบ้างพอกลับมาหน้าก็ต้องมีหมองคล้ำฝ้ากระบ้างแหละทุกคน
หมองคล้ำฝ้ากระบ้างแหละ
คนก็จะเป็นอะไรที่กังวลใจมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะเดี๋ยวซีวีจะมีไอเทมเด็ดๆมาแนะนำกันแน่นอนค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะอยู่กับ vr vree ซีวีมีไอเทมเด็ดนะคะเป็นเซตหน้าใสไร้ฝ้า 2 in 1 เลยนะ Baby Bright Day and Night Mela Bright Set นั่นเองนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าเซตหนึ่งเขามี2หัวนะคะก็คือมี2ซองแยกชัดเจนนะคะก็คือ Day Cream แล้วก็ Night Serum จ่ายเพียง 49 บาทได้ทั้ง2ซองเลยนะเป็นเซตสกินแคร์ที่เน้นบำรุงผิวนะคะทำให้ผิวเราดูอิ่มฟูอิ่มน้ำ
ลดเลือน
ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเหตุเกิดจากแสงแดดนั่นเองเนาะทุกคนจริงๆแล้วคือเขาฉีกออกจากกันด้วยออกจากกันได้นะคะคือเขามีรอยประนะทุกคนแต่ว่าซีวีแนะนำนะคือ
สาเหตุ
ไม่ต้องฉีกถ้าฉีกออกอะหากันไม่เจอแน่นอนก็ แบบนี้พับเอานะคะเขาก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดเว แบบนี้เลยนะคะเรามาดูตัวไหนก่อนมาดู night ก่อนแล้วกันเนาะ ส่วน night serum ตัวนี้นะคะจะเป็นซองสีออก ส้มๆโอรสหน่อยนะคะสีแบบหวานๆตัวนี้เขาจะมีชื่อว่าเซรั่มหน้าใส Arbutin Mela Bright Serum นะคะส่วนผสมหลักของเขาเลยก็จะมี alpha arbutin นะคะเข้มข้นถึง 2% เลยมีวิตามินซีช่วยให้ผิวเนียนเรียบกระจ่างใส มีสารสกัด sponge extract เพิ่มการดูดซึมของผิวนะคะช่วยให้ผิวเต่งตึงดูสุขภาพดี
Red ค่ะ
มาดูเนื้อเซรั่มกันนิดนึงนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยทาตอนกลางคืนนะพอตื่นเช้ามานี่หน้าคือจะนุ่มมากวิธีทา night serum ของซีวีนะคะ บีบจะประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็แตะบริเวณที่ เป็นฝ้ากระจุดด่างดำคือเข้มๆก่อนนะคะแตะไปก่อนแล้วก็แทบๆๆไป พอเขาซึมไปปุ๊บค่ะจากนั้นค่ะ ทำการบีบออกมาค่ะ แต้มไป5จุดค่ะทั่วหน้า จากนั้นก็เกลี่ยนะคะให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ซึมไวมากค่ะทุกคน ห้ามลืมคอนะคะ ที่ลองมา3วันแล้วนะคะ ใกล้หมดแล้ว เกลี่ยง่ายซึมไวมากค่ะทุกคนซึมวาบเข้าไปเลยแล้วก็กลิ่นเขาว่าจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคือเป็นกลิ่นของวัตถุดิบธรรมชาติเลยมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะช่วยปลอบประโลมผิว และก็ยังมีสาหร่ายสีน้ำตาลด้วยนะคะช่วยให้รูขุมขนเรากระชับยิ่งขึ้นเขามีสารสกัดจากโสมนะคะช่วยให้ผิวเราดูยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นและตัวนี้เขาก็ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนนะคะและมาดูส่วนของ day cream กันบ้างนะคะ day cream ก็จะเป็นซองสี ขาวๆนี้นะคะ Mela Bright Day Cream ตัวนี้จะอุดมไปด้วยวิตามิน B3 เข้มข้นถึง 12% เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน เนื้อครีมออกมูดๆหน่อยนะคะ นะคะพอ เกลี่ยไปสักพักหนึ่งเขาจะแตกตัวแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ สารสกัดหลักของตัวนี้เขาเลยก็จะมีสารสกัดจากไข่มุก หัวไชเท้าแล้วก็แครนเบอรี่นะคะ ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำนั่นเอง และในส่วนของ day cream นะคะเขาจะเพิ่ม UV protection มาด้วยนะคะ ช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดนั่นเองนะคะ พอเป็นกลางวันปุ๊บวีก็จะใช้เป็น day cream เขานะคะ ซึ่ง day cream เนี่ยเขาจะมี UV protection ด้วยนะคะ เช่นกันค่ะวิธีใช้ของซีวีก็จะ แต้มบริเวณที่ เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหนาๆ
ไปก่อนนะคะ
แทบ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 ตัว day cream เขาอาจจะมีกลิ่นอ่อนๆ แต่ว่าเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นวัตถุดิบเขานะคะ จากนั้นนะคะก็จะบีบมาอีก แล้วก็แตะทั่วหน้าเลย ตอนแรกเนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อครีมแบบครีมมูสนะคะ แต่พอเกลี่ยไปสักพักคือเขาจะ แตกตัวแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ พอเราลงกับผิวหน้าไปนะคะ เขาจะช่วยปรับผิวเรานะคะ ให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นมา step หนึ่งด้วยนะคะ คือที่ชอบมากเลยคือเขาไม่มีความมันเลยนะ ยิ่งถ้าช่วงนี้อากาศร้อนใครไม่ชอบแบบใช้รองพื้นนะคะกลัวว่าจะเหนอะไปจะเหนียวไปจะหนาไปนะคะ คือลงตัวนี้เขาจะช่วยปรับผิวเราให้ดูสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ลงกันแดด แล้วแต่งหน้าจะลงเป็นแป้งพับหรือแป้งฝุ่นต่อได้เลยนะคะ แค่นั้นก็คือผิวออกมาสวยเลยนะคะ
Red ค่ะ
สำหรับใครที่มี plan กำลังจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลนะคะกำลังมองหาสกินแคร์ที่แบบพกง่ายๆพกพาสะดวกนะคะซิดวีก็แนะนำเซตนี้เลย ราคาก็น่ารักนะคะ ดีต่อใจดีต่อกระเป๋าด้วยนะคะ จ่ายเพียง 49 บาทได้ทั้ง 2 ชิ้นเลย แล้วก็หาซื้อง่ายมากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นคามาดหรือว่าซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ดีไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ซิดวีด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ